พี่เคสครับ มีโจทย์ใหม่มาแล้วครับ ตอนนี้ทำงานมาสักระยะละเงินเดือน
อืม
สามหมื่น อยู่บ้าน แต่อยากลดต้นทุนเรื่องค่าน้ำมันก็เลยมองว่า
อ่า
อยากจะซื้อรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้าที่เล็งไว้ก็คือ บี วาย ดี มีเงินดาวน์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
บาท ยอดผ่อนเนี่ยเดือนละประมาณ หมื่น บาท ประมาณ ห้า ปี เป็นไปได้ไหมครับ
รายได้ สามหมื่น บาท อย่าลืมว่าที่พี่เคสเคยบอกแล้วเนาะว่าค่าใช้จ่ายส่วนแรกเลยที่เราควรจะตัดออกจากรายรับของเราก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไว้เลยสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างเช่นค่ากินค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถนะคะมันก็ควรจะอยู่ในส่วนนี้เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยค่ะทีนี้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยค่ะเราก็ต้องมาดูซิว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอะจากฐานเงินเดือน สามหมื่น มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะแล้วเราจะต้องไปผ่อนรถละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วที่เหลือ ห้าพัน น่ะกระทบกับชีวิตเราไหมเนาะในเรื่องของการกินอยู่ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบไปลดมาตรฐานการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในส่วนของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าเราอาจจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะมาช่วยในการผ่อนรถก็ได้เราก็ลดในเรื่องของการใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยลงไปแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับนะว่ากระแสรถไฟฟ้ากำลังมาเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของในอนาคตเนาะราคาที่เราจะขายต่อคือคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยค่ะหลักๆก็คือเราซื้อมาใช้เนาะไม่เหมาะสำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อแค่ปีสองปีแล้วเปลี่ยนรถเนี่ยค่ะราคามันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรานัก
โอเค งั้นแสดงว่าถ้าโจทย์ของว่านคืออยู่บ้านไม่มีค่าใช้จ่าย และอยากลดต้นทุนเรื่องค่าน้ำมันก็น่าจะพอซื้อได้
อ่าแน่ก็พอซื้อได้ค่ะแต่ก็อย่าลืมที่จะต้องวางแผนการเงินก่อนนะคะอย่าลืมฝากติดตามมาดามเคสนะคะมีการเรื่องของคอนเทนต์ดีๆการออมและการลงทุนมาฝากเสมอนะคะขอบคุณค่ะ